นะคะ เพราะอะไรไหมมันต้องจามอ่ะแล้วจามแล้วเคยน่ะ เคยเดี๋ยวเล่าอีกครั้งหนึ่งเคยเคยไปซื้อผัดกะเพราอ่ะเขาจามอ่ะจามแล้วก็หันหน้าไปทางอื่นอ่ะ แต่ถามว่ามันกระเด็นไหมมันก็กระเด็นนะคะ <coughs> ไม่ไม่ใส่แมสน่ะผัดกะเพรามันต้องจามอยู่แล้ว หันหน้าเอียงไปนิดหนึ่งอ่ะแทบจะไม่แทบจะออกจากร้านเลยนะคะ เราทำทานเองได้ แต่ว่าคนอื่น เราไปซื้อคนอื่นแล้วจามเราไม่เอาอ่ะเนาะจริงไหมคะ ไม่ใช่เรื่องมากนะ มันเป็นเรื่องจริง <coughs> ร้อนมากได้เรื่องเลยนะคะ ข้างนอกนี่สี่สิบองศานะคะเนี่ย ได้ละเย็นแล้วค่ะ วันนี้วันอังคารแก้วสีชมพู อ้วนมาก น้ำหนักขึ้นมาเยอะค่ะ ปีที่แล้วแบบกระโปรงนี่จะไม่หลวมนะคะ จะไม่คับนะคะ อันนี้พอดีตัวเลยค่ะ <coughs> ปีที่แล้วมันจะหลวมหน่อยหนึ่งแต่พยายามเอามาใส่ให้มันดู ให้มันให้มันลดความอ้วนได้ ทานแอปเปิลก่อนไหมคะ นี่ทานแอปเปิลสักหน่อยลดความอ้วน แต่ข้าวทานจานเดียวนะคะ ไม่เติม <laughs> ขอบคุณนะคะ สักพักสักเดี๋ยวสักสักพักหนึ่งก็จะลงจาก stream นะคะ เพราะว่าเครื่องมันชอบดับ <coughs> ขอบคุณกำลังใจนะคะ อันนี้ผ่านไปสามสิบหกนาที <laughs> วันนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าได้กี่ชั่วโมง แต่เหลืออีกประมาณสอง สองร้อยสามสิบชั่วโมงอะค่ะ สองร้อยสามสิบ สามสิบแปดผู้ชายอกหัก แอบไปรู้ว่าถูกผู้หญิงตัดรัก ก็เลยสงสารเสียหนัก อยากฟูมฟักอุ้มชูใจ ถ้าที่เขามีเสน่ห์ หน้าตาเก๋ชวนฝันใฝ่ ยิ่งตอนยิ้มไม่ว่าจะยิ้มกับใคร รอบชมแล้วถอนใจใหญ่ เพ้อใจเป็นสุขยิ่ง อยาก เป็นเพื่อนปลอบ ยามเหงา หากตัวเขาไม่เคย ใช่จะหวัง ให้เขามาเป็นคู่อิงเอาน้ำใช่ไหมรับประทานน้ำใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ค่ะคุณลูกค้า น้ำมันน้อยไม่ไม่ได้ เพราะว่าใจจริง สงสารเขาคนนี้นะ อ่ะอาบน้ำอาบน้ำลูกอ่ะอ่ะแม่เอาให้ละอ่ะอ่ะรับประทานน้ำค่ะลูก รับประทานน้ำ แต่ พออ่ะทานด้วยค่ะทานด้วยค่ะแม่เอาให้ละ พอเขาขอเคียงคู่ กับ ใครฉันไม่รู้จัก รัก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  ฉันรักเธอเออใช่แต่ไม่มาก <laughs> ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ แม้นเทียบเสมอ กับดวงชีวิต รักเธอชั่วนิด โอ้ยอ้าปากกว้างเลยเนี่ยลูกแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ยฮะ หนูไม่แปรงแล้วก็หนูไม่มีฟันค่ะคุณแม่ค่ะฟันหนูอะ <coughs> หนูถอนออกหมดเลยค่ะ หนูไม่ชอบฟันหนูมันเป็นแม่งอะ อย่ากลัวแม่ไก่ก็ตากันไหมคะหนูคันค่ะคุณแม่ค่ะหนูคันค่ะเยอะเลย หนูคันค่ะหนูหนูหนูฟินมากเลยค่ะคุณแม่ หนูฟินมากเลยค่ะ <laughs> หนูอยากหลับ คุณแม่หวีผมให้หนูหนูอยากหลับคอหน่อยค่ะก็ขอคอหน่อยค่ะคุณคุณแม่ค่ะขอคอหน่อยต้นคอหน่อยค่ะคุณแม่ หัวกระบาลด้วยค่ะหัวกระบาลด้วยเสียนหนูอะค่ะคุณแม่รู้จักคำว่าเสียนไหมเสียนเนี่ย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 ตรงกระหม่อมผมหนูเนี่ย ใช่ใช่ใช่ขนมหนูด้วยค่ะขนมหนูด้วยขนมหนู <laughs> หนูใช้ศัพท์สูงนะลูก <laughs> หนูไม่ใช่ หนูต้องหนูต้องฝึกไว้ค่ะคุณแม่ <laughs> ฟันรากด้วยนะคะคุณแม่ <laughs> หน้าผากหนูด้วยนะคะ <laughs> อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอลงจาก stream แล้วนะคะเพราะมันร้อนมากเลยนะคะ ไม่ไหวนะคะอากาศ